สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องแสนดีนะครับผมหลังจากที่กูไม่ได้ถ่ายคลิปไปเลยประมาณสัก11 วันนะครับแล้วก็ลงคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะตัดก็เข้าน่าจะประมาณช่วง 12 ถึง 13 วันที่ไม่ได้ลงเลยใน YouTube นะครับก็ไม่รู้ว่า คนดูลืมไปหรือยังแต่สาเหตุเนี่ยมันมีอยู่นะครับผมบอกเลยว่า11 วัน บ้านที่ผมย้ายมาใหม่เนี่ยก็ยังคือเอาง่ายๆว่ายังจัดไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจัดไม่เสร็จยังเหลืออะไรบ้างนะครับเอาแบบโซนแรกเลย โซนนี้ก่อนเลย <laughs> มึงดูสภาพบ้านดิเนี่ยไม้คงไม้แขวนเนี่ยดูดิเนี่ย ยังมีถุงดำอยู่เลยอันนี้คืออันนี้ไม่ใช่ของผมนะคืออันนี้เป็นของไอ้บูมนะครับอันนี้ของไอ้บูมกับของไอ้โบนะครับแล้วคนดูก็ลองคิดดูว่าทำไมผมถึงแบบไม่ stream 11 วันไม่ลงคลิป11 วันไม่ได้ถ่ายเลยมัวแต่จัดบ้านอย่างเดียวนะก็ยังจัดไม่เสร็จ คือบ้านอ่ะต้องบอกก่อนว่าตัวบ้านเนี่ยคือมี3ชั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่า นั่นแหละว่ามันสูงขนาดไหนนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าผมต้องบอกเลยว่าไอ้ถุงเนี่ย อันนี้คือถุงผ้านะหนักมากประมาณสักถุงละประมาณสัก15 กิโลเป็นอย่างต่ำนะครับถุงนึงประมาณ15 กิโลเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วผมต้องแบกขึ้นนะครับเดี๋ยวพาดูว่าบันไดเนี่ยสูงขนาดไหนแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้นี่คือโซนอะไรกินข้าวใช่ไหมครับคุณแดน ใช่ไหมครับใช่นะครับอันนี้คือโซนกินข้าวนะครับก็คือ
ค่ะ
โต๊ะกินข้าวก็ยังไม่มีนะครับผมนะฮะไอชุดโต๊ะกินข้าวน่ะก็คือยังไม่มีนะครับเดี๋ยวไปดูที่ข้างหลังกันก่อนดีกว่า โซนตากผ้าเราเครื่องซักผ้าห้องครัว อันนี้คือห้องครัวไม่น่าจะมีอะไรหรอกนี่มึงดูโต๊ะ gaming ก็มาอยู่ในห้องครัว มึงคิดดูกูจัดไม่เสร็จขนาดไหนไป เอาแค่นี้นิดหน่อยพอเพราะว่า
เว้ยไอ้บูมเจอบูม
ฮะ
เจอบูม
เจอบูมอ่ะ ไม่ใช่อะไรครับ คุณผู้ชม
เด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงา
ไอ้สัตว์ไอ้รูปเนี่ยกูจะเอาไปทิ้งอยู่แล้วโซนนี้นะก็คือโซนขยะนะ <laughs> ก็คือแม่งดูคือมีแต่ขยะตรงเนี้ยคือถุงดำตรงเนี้ยคือมันเป็น ถุงที่ผมคัดไปแล้วนะครับว่ามันจะต้องทิ้งนะมันคือขยะนะครับส่วนนี้กระเป๋าเดินทางซึ่ง ไม่มีของกูเลยสักลูกหนึ่งแล้วก็ไม่มีของคนในบ้านด้วยเป็นของไอโบกับไอดอยที่เอามาทิ้งเอาไว้แล้วก็ทิ้งภาระไว้กูจัดอีกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็ยังจัดไม่เสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นเก้าอี้ที่เหลือไม่ได้ใช้นะครับตรงนี้ก็อ่ะตรงนี้ก็ไม่ใช่ของผมอีกซึ่งผมก็จัดบ้านไม่ได้ถ้าหากยังมีโต๊ะไอ้นี่กับกล่อง CPU ของไอ้นี่อยู่นะครับซึ่งไอ้เนี่ยเป็นของไอ้โบนะครับเนี่ยไอ้โบไอ้โบไอ้บูมนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมจะจัดเป็นโซนแบบเนี่ยเป็นชั้นวางรองเท้าอย่างนี้นะครับเอารองเท้าเนี่ยมาตั้งเป็นโซนเป็นล็อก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 นะครับ นั่นแหละเดี๋ยวถ้าลงตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยถ่ายรีวิวห้องให้ดูอีกทีกันเดี๋ยวมาดูขยะหน้าบ้านก่อนคือเอาง่ายๆว่า
Okay.
ผมย้ายมาช่วงกระทันหันใช่ไหมก็คือว่าเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนก็คือผมไม่มีเวลานะครับตอนนั้นผมอยู่หาดใหญ่แล้วก็ผมก็ต้องบินมาที่กรุงเทพเพื่อย้ายบ้านวันที่30เพราะว่าผมต้องคืนบ้านหลังเก่าให้เจ้าของบ้านอ่ะวันที่1ซึ่งผมไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นผมก็เลยแบบ แบบจ้างคนขนย้ายแบบลวกๆเลยเอาแบบว่าแบบยัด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 แล้วก็รีบไปก่อนเพราะผมไม่มีเวลานะครับจนผมไม่ได้ถามเจ้าของบ้านหลังนี้ว่ากฎหมู่บ้าน มีอะไรบ้างแล้วก็วันทิ้งขยะวันไหนจน ครับผม ขยะตอนนี้ บ้านอื่นโล่งส่วนหน้าบ้านกู เพียบเลย ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมยังไม่กล้า stream เพราะว่า ผมแบบว่ามาอยู่วันแรกแล้วก็โดนร้องเรียนว่าเสียงดังนะครับผมนะทั้งที่ กำแพงค่อนข้างกันเสียงแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะเจาะนะครับแล้วก็มนุษย์ป้าข้างบ้านด่าตลอดแต่ว่าพอทีตัวเองนะครับแอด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 ไอ้คีแอดแอดนี่คือไม่ใช่เสียงอะไรนะเสียงเจาะเหมือนกันแต่ก็ผมก็ไม่เคยไปร้องเรียนนะครับแต่ว่าที่ผมเขาร้องเรียนนะครับเดี๋ยววันไหนกูจะเปิดกาโวให้แบบเต็มมิลลิเลยเดี๋ยวกูเสียบทั้ง Marshall เดี๋ยวกูเสียบทั้ง JBL เลยสองลำโพงอ่ะเดี๋ยวกูให้แดนกันครับเดี๋ยวกูให้แดนกระจายเข้าบ้านนะขึ้นมา ตอนแรกมันก็รกกว่านี้แหละแต่ว่าตอนนี้มันก็เรียบร้อยขึ้นมานิดเดียวนะครับผมเรียบร้อยขึ้นมานิดเดียวนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บของนี่ก็จะเยอะหน่อย นี่ห้องเก็บของ ก็คือว่า ของเต็ม ถามว่าตรงนี้ใครเป็นคนจัดอ่ะก็เป็นผมนั่นแหละครับนะข้างล่างใครเป็นคนจัดก็ผมกับแอนนี่แหละครับถ้าถามว่าพี่แล้วพี่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับพี่บูมเหรออ๋ออยู่ครับแต่มันจัดแต่ห้องมันไม่ได้จัดทั้งบ้านไอ้ตัดนั่นแหละเดี๋ยวมันต้องโดนผมสักทีแล้วไปเดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะ อันนี้คือชั้นครึ่งนะครับส่วนที่เราจะขึ้นเนี่ยคือชั้น2แล้วอันนี้คือชั้น2นะอันนี้คือชั้น2นะอันนี้ก็คือห้องไอ้บูมนะครับเดี๋ยวไว้รีวิวห้องก็ต่อเมื่อ เราจัดบ้านให้มันเสร็จก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้มันยังแบบไม่แบบสวยงามเท่าไหร่อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งห้องนะครับที่ ให้แม่มานอนวันนั้นนะครับแม่มาห้องนี้ก็จะแจ่มหน่อยเปลี่ยนสีได้นะครับแต่ว่า รอโบกลับมาครับห้องนี้ก็เตรียมไว้โบแต่ว่าไม่รู้โบจะชอบหรือเปล่าเพราะผมต้องรีบย้ายผมไม่มีเวลาเลือกนะครับห้องนี้ก็ห้องน้ำในตัวนะ นี่ <coughs> คือห้องน้ำอ่ะครึ่งหนึ่งของห้องนอนอ่ะ นะครับห้องนี้นี่มันพิเศษอย่างหนึ่งดูไฟ แม่งแบบ ไฟก็แบบถ้ามีเพลงหน่อยก็คือแบบตื้อจัดอะ ตื้อจัดเลยอะ <laughs> แต่ว่าสวิตช์ไฟเนี่ยมันจะแบบต้องปิดก่อนปุ๊บแล้วก็เปิด ไฟสีขาวปิดอีกรอบเปิดปุ๊บเป็นไฟอย่างนี้เห็นนะ แต่ว่ามันยังไม่ปิดไฟสีขาวเนี่ยถ้าเรากดอีกทีนึงปุ๊บมันก็เป็นสีม่วงทันทีเป็นไง โคตรแจ่มผมบอกเลยห้องนี้เยี่ยม ไป อันนี้ชั้น2ห้องบูมเดี๋ยวไว้ตอนนั่นแหละจัดบ้านเสร็จไปจะไปดูชั้น3ห้องผมเองนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าการเลี้ยงบ้านหลังนี้ตอนแรกก็ดูเหมือนจะสบายแต่พอได้ขึ้นบันไดแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชิลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้าของเองนะครับก็คือเป็นพวกเสื้อฮู้ดแจ็คเก็ตเสื้อที่แบบว่าคลุมข้างนอกอะไรประมาณนี้เพราะว่าข้างในห้องเก็บไม่ได้เนื่องจากว่ามันรกเกินไปนะครับ อันนี้คือห้องเก็บของ อันนี้คือห้องเก็บของตรงนี้ไม่ต้องถามนะอันนี้ก็คือของที่ ซึ่งมันมีอยู่แล้วในห้องแล้วก็ต้องเอามาเก็บข้างนอกนะครับผมบอกเลยว่า ถ้าบ้านใครขายทิชชู่สามารถโทรหาผมได้เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับออนไลน์เพราะว่า แม่แอนค่อยมาเยอะมากทุกๆรอบที่เขากลับบ้านนะครับผม งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพารีวิวห้องผมก่อนแล้วกันส่วนห้องบูมเดี๋ยวก็ รอไปก่อนนะห้องผมตอนนี้ก็ ลงตัวแล้วประมาณสัก 80%
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
คือมึงไปขายตัวมึงก่อนเลยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาจากในห้องน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราห้องน้ำก่อนห้องน้ำก็จะกว้างหน่อยนะครับห้องน้ำห้องผมก็จะกว้างหน่อยกว้างกว่าห้องอื่นนะครับส่วนถามว่าของใช้เนี่ยมีของผมไหม มีครับ แต่แค่อย่างเดียวประมาณสัก2อย่างก็คือยาสระผมนะครับแล้วก็ที่ล้างหน้านะครับนอกนั้นก็ครับผมไม่ใช่ของกูหมดเลย
นี่นะคะ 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 นี่นะคะ
นี่นะครับอ่ะก็คือว่านะครับก็คือตอนแรกอะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้ stream เลยประมาณ11วันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยผม รอเฟอร์นิเจอร์ตั้งแต่วันที่6นะครับแล้วทีนี้วันที่6มันตรงกับวันอาทิตย์ซึ่งวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์เสาร์หรือวันอาทิตย์แล้วก็หรือวันนักขัตฤกษ์ ทางหมู่บ้านนะเขามีกฎแบบว่าไม่ให้เจาะเพดานหรือว่าทำอะไรที่มันเสียงดังเพราะว่ามันจะไปรบกวนวันพักผ่อนของลูกบ้านเขานะครับมันก็เลยต้องเปลี่ยนวันเป็นวันที่9แทนก็เพิ่งถึงเมื่อวันที่9เองนะครับผมก็เลยจัดอะไรตอนคือถ้าคนดูเห็นสภาพก่อนหน้านี้คือเอาง่ายๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดตู้ก่อนอ่ะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้านะครับอ่ะทั้งตู้นี้เลยนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยทั้งตู้เนี่ยทั้งหมดในตู้เนี่ยก็คือกองอยู่ที่ปลายเตียงตรงนี้นะครับกองอยู่ที่ปลายเตียงตรงนี้ก็คือตู้เสื้อผ้าที่สั่งมาเนี่ยก็คือเหมือนสั่งผิดด้วยเหมือนจะไม่พอนะครับนี่ต้องมีข้างนอกอีกล้นออกมาข้างนอกแล้วก็ล้นออกไปข้างนอกนู้นอีกครับแต่ว่าตอนแรกอ่ะตอนที่ยังไม่มีตู้เสื้อผ้าผ้าพวกเนี้ยมากองอยู่ตรงเนี้ยเหมือนแบบ เปิดตลาดแบบเสื้อผ้ามือสองอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนโต๊ะคอมผมเองนะครับที่จะเริ่ม stream แล้วนะครับก็เซตไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมนะก็เซตไปหมดทุกอย่างแล้วตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นโซนทีวีนะครับเป็นโซนทีวีแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงก็ตอนที่ ผมซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มนะเพราะตรงนี้ผมมีแผนกับแฟนว่าจะ ซื้อโซฟาใช่ไหมเธอมาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะพาคนดูไปดูแล้วกันว่าทำไมผมถึงใช้เวลานานในการแบบ จัดห้องย้ายบ้านขนของขึ้นนะครับเดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปนับบันไดก่อนเลยมาเดี๋ยวผมพาเอง มา ครับคนดูเริ่มกันเลยแต่เราจะนับบันได1 2 3 4 9 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43และ44 45 46 47ขั้น ก็บันไดทั้งหมดนะครับผมนะคุณครับก็มีอยู่47ขั้นนะครับซึ่งผมเนี่ยต้องขนถุงไอถุงสีดำเนี่ยที่ใส่ผ้าประมาณสัก10 กิโลเป็นอย่างต่ำต่อ1ถุงนะครับนั่นแหละก็ต้องขึ้นชั้น3นะครับส่วนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมมารีวิวห้องให้อีกทีแล้วก็รีวิวตัวบ้านอีกทีตอนที่เฟอร์นิเจอร์มันครบแล้วแล้วก็จัดของครบทุกอย่างแล้วนะครับผมนะคนดูครับเพราะว่าตอนนี้ยังจัดไม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำข้างล่างก่อนนี่ห้องน้ำข้างล่างอย่างจับ แต่ว่ามันจะเป็นห้องเล็กๆนะแบบว่าห้องแบบ ไว้นั่นแหละนี่แหละมีแค่นี้แหละไม่มีฝักบัวไม่มีอะไรแค่เข้าเล่นๆเฉยๆนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะส่วนใครที่อยากรู้ว่า ตอนเฟอร์นิเจอร์มาแล้วผมจะจัดบ้านออกมารูปแบบยังไงแล้วก็สวยขนาดไหนก็ต้องรอติดตามชมแล้วกันนะครับผมนะคนดูครับก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะสาเหตุที่ผมต้องหายไปประมาณ10 วันเพื่อจัดบ้านหลังเดียว โคตรจะเหนื่อยแล้วที่ผมก็ต้องขึ้นอีกนะครับทุกวันคือผมจะ พอ เราสั่งข้าวใช่ไหม แล้วเราต้องสั่งแก๊ปอะคนดูนะครับก็คือว่าผมจะบอกให้แก๊ปอะ ตั้งไว้เลยข้างล่างเพื่อที่จะผมจะได้แบบไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยผมขึ้นลงแค่รอบเดียวเนี่ยดูเหงื่อมาแล้ว นะครับผมนะครับถ้าใครอยากดูใครอยากดูห้องบูมแล้วก็อยากดูห้องผมตอนที่มันเต็มระบบเนี่ยก็ค่อยมาดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม spoil ห้องบูมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน นี่ห้องไอ้บูม ให้ดูแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับรีวิวบ้าน EP 2 แบบเต็มระบบนะครับผมนะครับคนดูสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะคนดูครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ เฮ้ยเหนื่อยและที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วถ้าใครอยากดูก็ติดตามชม EP 2 รีวิวบ้านแบบเต็มระบบนะครับผมแล้วเจอกัน see you.